สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมากับการวิเคราะห์ trailer ที่ GOT7 ไอ้ที่ JYP ปล่อยมาเมื่อวาน อยากเห็นหน้าไหม ยับไหมปิดไว้ดีกว่าเนาะ ยังคงต้องปิดอ่ะ มันใกล้จะหายแล้วนะคะ โอเค มาพูดดีกว่าว่าวันนี้คุณจะมาพูดถึง การวิเคราะห์ trailer เมื่อวานที่ JYP ปล่อยออกมาเป็นของ GOT7 นะคะ โดยต้องบอกก่อนว่า ปุ่นไม่ได้แบบมีความสามารถด้านการวิเคราะห์มากมายอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่า มันก็ยังหาจุดแบบ มันก็มีเหตุผลทุกความคิดเห็นนะมันก็มีเหตุผลรองรับของมันเยอะอะ โดยที่ปุ่นอ่านใน Twitter มันก็จะมีประมาณว่า สี่เหตุการณ์เนาะสี่บทสรุปที่เราเห็นกันเยอะเนาะก็คือ 1 member ทั้ง 6 คนตายแล้วก็ jinyoung รอด อันที่ 2 jinyoung ตาย member รอด อันที่ 3 รอดหมดเลย อันที่ 4 ตายหมดเลย ซึ่งเราก็คงไม่อยากให้ เรื่องมันดราม่า แต่ว่าก็น่ะปุ่นก็แบบ เอ๊ะ ก็งงว่าทำไม JYP ถึงทำดึงแบบจุดที่มันดราม่าขนาดนี้ แล้วก็มันแบบมันไม่ค่อย ถ้ามีคนแบบถ้ามันตายอ่ะ แบบถ้าเหมือนแบบเรื่องมันมีความตายเข้ามา ซึ่งปุ่นรู้สึกมันไม่โอเคสำหรับตัวปุ่นเนาะ มันก็ไม่ happy อ่ะ เราก็อยากให้มัน happy อ่ะนะ จะดราม่ายังไงก็ได้ แต่มันไม่ควรจะเป็นต้องตายถูกไหม แต่จากการที่เราดูตั้งแต่ ของไฟล์แล้วมาถึงอันเนี้ย เรามีความคิดว่า ในความคิดของเราคือ member ทั้งหมดตาย แล้วก็ jinyoung รอด ตอนนี้ปุ่นก็เลยมาพูดว่าทำไมปุ่นถึงคิดอย่างนั้น ปุ่น มีเหตุผลอะไรที่จะแบบว่ารองรับ ปุ่นจะมีเหตุผลมารองรับความคิดของปุ่นยังไง ปุ่นอะได้แบบ ไปเขียนมาว่าปุ่นอะ คือใน trailer อะมันมี point อยู่แบบเยอะมากที่จะรองรับความ รองเขาเรียกรองรับ เหตุผลที่มันจะมารองรับในสิ่งที่คนคิดอะ ถ้าดูจากตั้งแต่ไฟล์อะ มันก็จะยังงงๆถูกไหมว่า ตกลง jinyoung ตายหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่ความฝัน แต่พอตัวเพลงไฟล์ออกมามันยังดูแบบ ยังดูละลายยังดูมีความสุขถูกไหมตัวไฟล์อะแต่ว่าผมก็เห็นใน Twitter มีบาง Twitter ที่ออกมา วิเคราะห์เพลงไฟล์หรือคนเกาหลีวิเคราะห์วะอันนี้ไม่ชัวร์ เดี๋ยวปุ่นขึ้นไว้ให้นะคะ เดี๋ยวปุ่นลิงก์ไว้ให้ดีกว่าว่าแบบมีคนวิเคราะห์เพลงไฟล์ไปในทางที่แบบ ที่รองรับความรู้สึกรองรับความคิดเห็นของปุ่นก็คือประมาณแบบ ว่า jinyoung ตาย เอ้ยว่า member ที่เหลือตาย โอเค งั้นปุ่นจะมาพูดในความคิดของปุ่นนะ คือจากการดู trailer อันล่าสุดเนี่ย มันเหมือนกับ บนเครื่องบินถูกป่ะฉากบนเครื่องบิน เดี๋ยวจะขึ้นภาพประกอบตรงนี้ให้ ฉากบนเครื่องบินอย่างเงี้ย ทุกคนอะดูสนุกกันอยู่แค่6คน โดยที่ เหมือนทุกคนไม่เห็น jinyoung แต่ jinyoung อะเห็น ถูกไหมปุ่นเลยมีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันสื่อว่า เหมือนอยู่คนละโลกกันปุ่นไม่รู้หรอกว่าตอนเนี้ยมันไม่สามารถรู้ว่าใครตายหรือไม่ตายหรือว่ายังไงแต่มันรู้สึกเหมือนอยู่คนละโลกกัน เหมือน jinyoung เป็นคนที่เห็น member แต่ว่า member ไม่เห็น jinyoung อ่ะ อันที่สอง อันเนี้ยปุ่นเข้าไปเจอใน Twitter เขาบอกว่าวันที่ 22 เดือน 11 1994 ก็คือวันเกิด jinyoung นะคะ เป็นวันที่มีอุบัติเหตุเขาเรียก มีอุบัติเหตุเกิดกับ flight บิน flight หนึ่ง flight 916F ที่บินจากคิวบา เอ้ย ไม่ใช่ ซูริก ไปบูซาน เหมือนไม่มีคนตายมั้ง เดี๋ยวคุณจะลิงก์ข่าวไว้ให้ เหมือนจะไม่มีคนตายแต่ว่าเหมือนเกิดอุบัติแบบเกิดขัดข้องเกิด น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบพายุ แล้วผมก็เลยโยงว่ามันอาจจะเกี่ยวกับการที่เกิดพายุบนเครื่องบินที่แบบ ใน MV เอ้ยใน trailer ก็จะมีเกิดเหตุการณ์พายุ ไม่เสถียรบนเครื่องอะไรเงี้ย แต่ประเด็นมันคือไอ้ตรง ถ้าทุกคนเห็น trailer อ่ะมันจะมี ตอนที่ตัดไปฉากที่ member เล่นกันอ่ะ มันจะมีทีวี แล้วทีวีอ่ะมันจะเป็นเหมือน flight บินว่าแบบ เวลาเราขึ้นเครื่องอ่ะ มันจะมีบอกว่า เราบินอยู่ตรงไหนนะ เราแบบเหมือนแผนที่อ่ะ แต่ว่าแผนที่ตรงนั้นนะมันเป็นเหมือนแผนที่ที่มีคนไปบอกว่ามันเหมือนเป็นแผนที่ที่ บินไปแคนาดาจาก Korea ไปแคนาดา พอมาถึง พายุมาใช่ไหมผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินหรอก แต่ก็มีหน้ากากออกซิเจน หน้ากากช่วยหายใจตกลงมา แสดงว่าความกดอากาศมันไม่เสถียรทำให้คนไม่สามารถหายใจบนเครื่องได้ มันก็จะตกลงมาถูกไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะไม่ได้เป็นแอร์หรืออะไรอย่างนี้ ไม่ค่อยมั่นใจด้วย ตกลงมา อันเนี้ยปุ่นไม่เข้าใจตรงจุดนี้ว่า ทำไม แอร์ เดินมาใส่หน้ากากให้ jinyoung ถูกปะ จะเห็นฉากนั้นมันดูน่ากลัวมาก เพราะว่าแอร์เหมือนพยายามจะฆ่าจริงไม่ใช่แบบจริงๆมันภาพมันก็เป็นอย่างนั้น แต่แอร์อะทำไมไม่แอร์ไม่ปกติถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยแอร์ต้องไปนั่งที่ที่ของแอร์และ สวมหน้ากาก ถูกไหม การที่แล้วงงว่าทำไมแอร์ถึงรอดทั้งที่แอร์ไม่สวมหน้ากากคือหมายถึงแบบยังไงทำไมแอร์ถึงไม่และอย่างคือจุดหลักๆก็คือแอร์อะ เวลาเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเห็นไหมว่า member อะลอยตัวขึ้น jinyoung ก็เหมือนจะลอยขึ้นด้วยนะแต่แอร์ไม่เป็นอะไรเลยยืนนิ่งๆเหมือนแบบอากาศเสถียรไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเครื่องบิน ตัวของแอร์นะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ member ทุกคนลอยขึ้นน่ะ ด้วยแบบ เหมือน member ทุกคนก็เหมือนเกิดอุบัติเหตุไปด้วยอ่ะบนเครื่อง แล้วก็มันก็จะย้อนพอใส่หน้ากากออกซิเจนพอแอร์ใส่หน้ากากออกซิเจนให้ jinyoung อุ่นคิดว่า jinyoung ย้อนไปถึงอดีต ถูกไหม อันนี้พอใส่หน้ากากปุ๊บอะมันเป็น เป็นน้ำใช่ป่ะ ตรงน้ำเนี่ยมัน jinyoung โดนขังอยู่ในบ่อเหมือนเป็นกล่องน้ำ ปุ่นกลับมองว่ามันเหมือนกัน ปุ่นไม่ได้ตีความว่าโดนขังหรืออะไรปุ่นตีความว่า jinyoung โดนขังไว้ในอดีต เดี๋ยวปุ่นจะบอกว่าทำไมถึงเป็นอดีตโดนขังไว้ในอดีตหรือขังไว้ในความทรงจำหนึ่งซึ่งมันไม่ดีอ่ะเพราะว่า jinyoung ดูเจ็บปวดกับเวลาโดนตะกุยเหมือนตะกุยพยายามออกไปจากน้ำอ่ะมันเหมือนความเจ็บปวดอ่ะที่แบบโดนขังอยู่ในนั้นอ่ะ แล้วพอฉากน้ำเสร็จมันจะตัดไปที่นกใช่ไหมนกอยู่ในกรง ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาจะสื่อว่า jinyoung อ่ะอยู่ในกรง นกตัวนั้นคือ jinyoung ที่อยู่ในกรงโดนขังอยู่ในกรง ก็เหมือนโดนขังอยู่ในน้ำอ่ะแล้วพอฉากถัดมาเป็น youngjae มาเอานกออกจากกรง ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยเหมือน ไม่ได้สื่อว่าเป็น youngjae ไม่ได้สื่อว่าเป็น member หรือไม่ได้สื่อว่าเป็นอะไรแต่เหมือนแบบ เหมือนการมาดึง jinyoung ออกจากอดีต มากกว่าเหมือนแบบ เหมือนมีคนมาดึง jinyoung ออกจากอดีตอ่ะเหมือนเป็นการดึงออกจากอดีตแล้วก็นกก็บินไป แต่ไอตอนดึงออกมานกกับนกตัวที่บินออกไปอ่ะ จะเห็นว่ามันฉากมันต่อกันนะ มันคนละสีปะและ ตัดไปที่ฉากที่จะบอมลอยตัวขึ้นอ่ะ คุณรู้สึกว่านกสีขาวมันสื่อถึงความตาย การบินออกไปก็คือการตายอ่ะซึ่งผมรู้สึกว่ามันหมายถึงการที่แล้วก็ตัดไปฉากแจบอมเหมือนฉากที่แบบเหมือนสื่อว่า member ตายแล้วก็บินออกไปอ่ะ เพราะมันก็มันพอฉากนี้เสร็จมันก็จะแบบเป็นฉากแจบอมลอยใช่ปะแล้วก็ตัดมา บนเครื่องอีก แล้วก็ตัดไปตรง ที่ อดีตนะที่ member ลอยตัวได้แล้วก็ jinyoung ก็แบบเป็นคนหนึ่งที่ลอยไม่ได้ที่บินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ผมรู้สึกว่า member ทั้งหมดก็ตายแต่ว่า jinyoung คือยังอยู่แล้วก็แบบ คิดถึงอดีตอะ พอตรงนี้เสร็จ มันจะเป็นอะไรอีกอะ แล้วก็เป็นฉากที่แบบ ฉาก jinyoung แล้วก็มีรถคว่ำอยู่แล้วก็มีคนมาใส่แบบเหมือนช่วย jinyoung ให้ตื่นขึ้นมาแต่ถ้าทุกคนสังเกตบางคนบอกว่าตรงนี้จะเป็น ตอนรถคว่ำเมื่อคลิปของไฟล์แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ เพราะว่าชุดที่ jinyoung ใส่อะในไฟล์กับชุดที่แบบเกิดอุบัติเหตุมันคนละชุดกันถูกปะ แล้วก็พอ jinyoung ช่วยออกมาจากอันเนี้ยแล้วก็ jinyoung หันไปเจอกล้องวิดีโอที่แจ็คถ่ายตลอดเวลา โดยที่กล้องนั้นอะ มันฉายภาพอดีตที่ถ่ายในรถ ปุ่นอะรู้สึกว่า คราวนี้เราแล้วก็จบใช่ไหมแล้วก็พอฉายภาพอดีตแล้วก็มันก็จะแบบ jinyoung ก็แบบดราม่านิดนึงแล้วก็จบ เรามาสรุปกันดีกว่า นั่นแหละปุ่นถึงบอกว่าปุ่นจะพูดแบบว่ารวมเลยนะก็คือ ปุ่นคิดว่า jinyoung อะ จมอยู่กับอดีตเรื่อยๆ หมายถึงว่า member อะได้ตายไปตั้งนานแล้วตั้งแต่รถอะ คว่ำตั้งแต่ไฟล์ตั้งแต่อันนู้นแล้ว คือเพราะว่าดูจากกล้องวิดีโอของแจ็คอะหยุดถ่าย คือกล้องวิดีโอในรถอะยังถ่ายอยู่ใช่ไหมมันจะถ่ายอยู่ เสร็จพอหยุดมันจะหยุดถ่ายตอนที่ jinyoung ลืมตาในของไฟล์นะ jinyoung ลืมตาแล้วเจอ mark อะแล้วก็เล่นกันในห้องอะอันนั้นคือกล้องหยุดถ่ายไปแล้วอันนั้นก็คือการที่ jinyoung คิดถึง member เหมือนกัน ก็คือแสดงก็ตายไปตั้งนานแล้วแล้วก็ jinyoung คิดถึง member ตั้งแต่ตอนนั้น ลากยาวมาถึงตอนนี้ เหมือน jinyoung ยังคิดถึง member ตลอดเวลาไม่ว่า jinyoung จะทำอะไร jinyoung ก็จะย้อนกลับไปถึงเรื่องที่รถคว่ำครั้งที่แล้วตลอด พอเวลา jinyoung ขึ้นเครื่อง jinyoung ก็คิดไปถึงพอมันเกิดอุบัติเหตุบนเครื่อง jinyoung ก็จะย้อนกลับไปถึง อุบัติเหตุที่เกิดกับ member แล้วตัวเองรอดเพราะว่าแอร์ช่วย jinyoung ให้รอดขึ้นมาถูกไหม แล้วพอตอน รถคว่ำอ่ะผมรู้สึกว่ารถคว่ำไอ้ที่ jinyoung โดนช่วยหายใจคืออีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่ jinyoung ก็รอด แต่ไอ้รถคว่ำคันเนี้ยมันรถคว่ำกับคนละครั้งกับครั้งแรกอ่ะ ปุ่นรู้สึกเหมือน jinyoung พกกล้องวิดีโอของ member ที่แจ็คถ่ายไปตลอดเวลาไอ้กล้องนั้นนะไม่ได้อยู่ตั้งแต่แรกหมายถึงแบบ รถคว่ำคันสุดท้ายอ่ะ มันก็แค่แบบมีกล้องตั้งอยู่ในรถหรือว่า jinyoung พกกล้องไปแล้วก็แบบเหมือน jinyoung หันไปเห็นแล้วก็แบบมันก็เหตุการณ์ในอดีตไปแล้วอะไรเงี้ย ปุ่นรู้สึกว่าเหมือน jinyoung เกิดอุบัติเหตุ3ครั้งครั้งแรกในไฟล์ก็คือ member ตายจริงๆอันนั้นแล้วก็บนเครื่องบินอันนี้ member ตายไปนานแล้ว jinyoung รอดแล้วก็ครั้งอุบัติเหตุครั้งที่3ก็คือรถคว่ำและ jinyoung รอดอีก แต่พอยที่ปุ่นสงสัยอยู่มันยังมีอยู่ก็คือ ตอนที่แอร์อันนี้ trailer ล่าสุดอะที่แอร์เดินเข้ามาปุ่นรู้สึกเหมือนแอร์กับ youngjae อะมี eye contact กันอะเหมือน youngjae เห็นแอร์แล้วก็แอร์ก็เห็น youngjae ซึ่งปุ่นไม่เข้าใจจุดนี้ว่า มันเป็นการถ่ายแบบมันแค่แบบมองผ่านๆหรือว่า youngjae แบบเห็นแอร์จริงๆถ้า youngjae เห็นแอร์แล้วแอร์เห็น youngjae แสดงว่า member ยังไม่ตายเหรอคือยังไงอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยของปุ่นอยู่ แต่แล้วก็แบบ ถ้า ถ้าแบบไอเกี่ยวกับ flight บินอันนั้นจริงๆแล้วก็เกี่ยวกับวันเกิด jinyoung จริงๆอะแสดงว่าในวันที่ 22 ที่เขาเรียกว่า ในที่ปล่อย รูปออกมาวันที่ 22 ที่มันแบบมีขาดขาดหายไปอะมันก็อาจจะมีอะไรปล่อยออกมาที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหตุการณ์เครื่องบินหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ มีอีกหลายความคิดเห็นที่เขาบอกว่า ปุ่นอ่านความคิดเห็นเจออันนึงเขาบอกว่า จริงๆอ่ะอาจจะรอดทุกคนแต่เหมือนกับมีคนมาช่วย jinyoung ทีหลังเหมือน jinyoung แบบโดนช่วยเป็นคนสุดท้ายอ่ะโดยที่ member คนอื่นโดนช่วยไปก่อนแล้ว แต่ทำไมทุก member ทุกคนลอยได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแต่ว่าอีก point หนึ่งที่ปุ่นสงสัยก็คือ แอร์ ทำไมแอร์ถึงไม่ลอยทำไมแอร์ถึงแบบ ไม่ต้องใส่หน้ากากหายใจทำไมแอร์ดูแบบประหลาดมากอะแอร์ดูมีอะไรซึ่งแบบปุ่นก็คิดไม่ออกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ โอเคค่ะ แต่ปุ่นก็เดาว่า teaser จะออก MV จะออกมาเต้นเหมือนเดิมอะ <laughs> ไม่รู้มีความรู้สึกว่า MV จะออกมาเต้น แต่ถ้า MV คือเหมือนกับถ้า member ตายอย่างเงี้ยแล้ว jinyoung รอดอะ ปุ่นรู้สึกว่า MV มันจะออกแบบมันจะออกมาเต้นเป็น MV ยังไงอะไรเงี้ยนี่มันแบบเรื่องมันตายไปแล้วอะไรเงี้ยก็น่าสนใจก็น่าสงสัยอยู่นะคะ ก็ใครคิดเห็นยังไงลองแสดงความคิดเห็นออกมาลองคอมเมนต์กันดูนะคะ บอกว่าเผื่อมีจุดไหนที่ปุ่นยังมองไม่เห็นมันยังมองข้ามแล้วก็ จุดไหนที่ปุ่นแบบเข้าใจผิดอะไรเงี้ยลองแชร์กันมานะคะอันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งความคิดเห็นที่ ปุ่นคิดอย่างนี้ออกไปนะถ้าพูดไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้ด้นสดนะมีสคริปต์นะแต่คือเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ